จบมลพระพุทธคุณจบมลพระพุทธคุณลำลึกถึงคุณพี่ลามันดอนไม่เว้นทั้งในตอนสิ่งที่ดีมีพรตอน เมลาตีสีวิไล เมลาตีสีวิไลประสาทพึ่งไง ดาวลงผู้โลกลอน นี่ละเพิ่นว่าฝนบ่มีบ่มีไผปัดแจกนี่ก็เว้าไปแล้ว วันนี้เพลงอีหยังปะเนี่ย เฮ้ย ได้พบคนงามเธอสาวแลโอ้สาวแลบ้านน้ำที่ตาบ้านไอ้พบน้องคืนนี้สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สา มัคคีอ้าผู้ใหญ่มาแล้ว ได้พบน้องคืนนั้น ฟังป่าของความรักให้สดใส ไอ้ขอฝากถึงน้อง ฝากหัวใจเลือดที่ว่าอายนี่ยากจน คน บ่มี มือกลองก็อยากเงี้ยอยู่นี่มาเนี่ย ยามบ้าน มายาม เออจอม ปีใหม่คนเงินทองมาฝากพ่อแม่ไว้เตรียมตั้งท่าแต่งงาน น้องผู้ท่าอยู่บ้านอย่ามีไม่ใจสองที่สิหาเงินทองมาแต่งงานจนใด ลาพี่ที่ไปขอมันในวันงานขึ้นปีใหม่ เอาเท่าใดให้น้องเบา เอาเท่าใดให้น้องเบา วันที่เก้าพี่สิขอเตรียมคอยลวงเอ้ยเอ้ยเอ้ยคำเอ้ย เอาสามชา
สันอ่าสามแสนกีบน้องน้องแต่งไว้ว่าประเทศเล่าเนี่ยสามแสนกีบ
หอบเส้ทุกปุ๋ยไปเลย ถึงเวลาพี่จะมาขอมัน สัมพันธ์รักกันแน่นเดียว พี่เป็นคนใจเดียว หนุ่มลำซิ่งเป็นคนใจเดียว รักเดียวพี่ไม ยุ่งเกี่ยวหญิงใด ใจรักจริง ยิ่งทำจริงด้วยใจทุกอย่าง ที่ยังรักไม่เคยจืดจาง ที่ยังรักไม่เคยจืดจาง ว่าแต่นวลนางน้องจะลืมสัญญาผู้สัญญาแล้ว ยาแล้วใจจริงทุกอย่างประยุทธ์ผู้ดี นางนางลำแล้ว บอกให้เจ้าตั้งแต่เมียเพื่อพี่ติดเมืองไป ที่ไหนหนอ
ครับวันหนึ่งนี่แม่นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนาะหมอลำผู้ใหญ่หมอลำประยุทธ์ดาวรุ่งนะครับที่มาซอยทางอบตเฮาทาง งานอำเภอเนาะ ครับก็ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับท่านนายก ขอพระคุณเหนือใต้ ไทยสารผู้บาง สอ
จังไก่พี่ออกจากกรุงสาวัตถีได้หลายเดือนแต่เปลี่ยนผ้า แม่นเพียหน้าก็คอยไป ได้ยินข่าวว่า มาเนาอยู่เวรุวัน แห่งขยันเดินทางเพื่ออยากเจอกับไอ พอมาตกถึงห้องเวรุวันเขตทิน ฟังน้ำมูพี่สุนี้ถามเขาหูเรียบร้อยว่าเมาหันอีหลี ลาวดีแสนปราบปลื้มถึงความเหนื่อยความเพลีย เสร็จจากทำกิจวัตรที่ลัดไป หาย อธิบายให้ขาวแจ้งจดหมายปลอมพร้อมทุกอย่าง เป็นจังใดก็ตามตั้งมือนี่คือตื่นแล้วสิไปเว้าสู่พี่ฟัง ลาวาดีบ่อาจยัง ที่ลาใจยังกุฏิ ดูสงัดวังเวงขอ ประตูก็เลยเอิญ หลวงพี่ หลวงพี่แล้ววัด
เลวัดจมเอาใด ถ้าสังฆาถึงบาทออกอากาศได้ตอนนี้สิมาพ่อพบกัน เมื่อนี้เลวัตตาสิไปพบโจหัน เลยหลงพี่เลวัตตาออกมาจากดงสวนต่อพนางนวลนอง อาญาว ขอบคุณเด้อท่านรอง
ไม่เนี่ยครบเนี่ย
เอายาวไปในเล่ภาษาสิภาพไป เอาหันนี้จังเราเด็กมาแล้วฟังเสียงหยังฟังเสียงเทิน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 เสียงของทางไกลแล้วก็เดินเจ้าของใจกันมาให้มันเสียมาเด้อเป็นสักษา ตั้งสารขาลำมันนี่ประโยชน์มาแล้วประโยชน์มาแล้วมาแล้วนักต้อยมันจามันจา จาถึงหากินเด้อแม่นมาหลายสายสารเฮานี่ลำกะนี่เด้อแม่นมาแล้วมาแล้วตามเฮกโทอาตามตลาดเด้อแม่นหอบหู หูเห็นแล้วจังโห ศรัทธานั้นเป็นความชอบใจ ศรัทธานั้นเป็นความชอบใจตับทำไปว่าหิว่าอิสาลม ประกอบด้วยใจสุขสมประกอบด้วยใจสุขสมเต็มเปี่ยมอารมณ์ได้บุญมากกับโก ผู้คนมาจากบุคโล ผู้คนมาจากบุคโลคำว่าโยบุคโลแปลว่าบุคคลใด เทตินั่นคือการให้ เทตินั่นคือการให้คำพระสอนไว้ทานังซึ่งทานทายโกคือผู้ให้ทานทายโกคือผู้ให้ทานส่วนผู้รับทานคือปฏิฆาหากร ใส่งามก้อนงามก็ผงบิ่งทุกจางขะละพ้องเนตสัมมะกะละนังไสโยไข่ควันเนตมันดีแล้วจังทำสมเนตลำเต็มยิงทางใจสมเนตลำเต็มยิงทางใจจิตอารมณ์คืออารมณ์ผ่องใส ผ่องใสที่ได้ทำบุญไว้ใสปานแก้วจิตใจสมคืออารมณ์ยิ่งปราบรื่นปราบรื่นสีหน้าสง่างามตรงกันข้ามกับอนิถารมณ์ตรงกันข้ามกับอนิถารมณ์แต่ว่าบ่ หมอสมมาสื่นสมความดีคุณความดีที่เขาทำเอาไว้คุณความดีที่เขาทำเอาไว้สภาพที่สินทำบุญสิอยู่สู้ทรงสู้ทรง สู้ทรงไตรล้อมาดีคือทำศาสนา ท่านนายกพิทยาคมขมานิคม ท่านนายกอบตกุดเข้านะครับมานี่พร้อมลูกหลานมาอาญาวก็ เพิ่นนั่นมาสืบสานวัฒนธรรมอีสานบ้าน